นี่มันมันที่เราตายหมดเลยหรือไงอะโอ๊ยป่านนี้ฉันว่ามันเผาบ้านแล้วแหละควันเยอะขนาดเนี้ย
บ้าเฮ้ยใครจะยอมตายตรงนี้วะไอ้เก้าไป
รีบไปเร็วเดี๋ยวผมจะช่วยกิ่งเองไปเร็ว
ไปดิ
ไอ้อุ่น อุ่น
อะ
พ่อแม่แล้วกิ่งล่ะ
ไม่รู้เว้ยแต่คนสวนมันไปช่วยนะ นี่แค่พวกฉันหนีออกมาได้มันก็เต็มกลืนแล้ว
มีคนวางยาพวกเราอะแล้วมันก็จุดไฟเผาบ้านมันจะฆ่าเราให้ตายยกครัวเลยอะ โอ๊ยเราจะไปช่วยทุกคนเองนี่ จะเข้าไปทำไมพวกฉันจะออกมาได้อะแค่ตายรถหาที่ทำไมเล่า
ถึงรถหาที่พี่ก็จะช่วย
คุณออสระวังคุณออสคุณออสระวัง คุณออสด้วยค่ะ
เอาเฮ้ย จะไปกันทำไมวะเนี่ยเอ้ย
คุณออสคุณออสจะเข้าไปทำไม
ก็ไปช่วยอ้นกับยายเอื้อนมาสิไอ้อ้นนี่มันกลัวไฟจะตายไปมันยังทะลึ่งเข้าไปอีก
โอ๊ยปล่อยเขาไปเถอะคุณเก่งนะมึงไงเล่าจะไปช่วยอะไรเขาได้อะเฮ้ยอย่างคุณเอื้อก็เป็นลูกชู้คุณเกี่ยวอะไรเล่า นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แม่เห็นด้วยกับเมียของแกอย่าทำด่วนเก่งตอนนี้เลยได้ไหม อย่าเข้าไปนะลูกออกมา โอ๊ยตายละ โอน โอนเป็นไงบ้างพี่
ไอ้อ้น ไอ้อ้นไอ้ทองสลึงเฟืองเลย ไม่ส่งประกอบเป็นกันหน้าด้านเข้าไปอีกพาร่างจริงเลยเนี่ยแก
พาพี่ไปช่วยพ่อกับแม่ทีอุ่น
โถ่แกเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมฮะถ้าเกิดว่าพ่อรู้เนี่ยว่าเราเข้าไปช่วยพ่อแล้วเราตายขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อจะดีใจไหมฮะไปจับกับฉัน
เราจะให้ทิ้งทุกคนเป็นแบบนี้เหรอ
มันจะฝ่าไม่ได้ไหมล่ะกองไฟขนาดนี้แค่เข้ามามันก็จะตายอยู่แล้วไปกลับไปกับฉัน
ไม่ไปพี่จะไปช่วยพ่อกับแม่
อ้นไป
ไม่ไป
โอ้ยไป ไปกลับไปกับฉัน มาสิอย่างเงี้ยมาช่วยกัน คุณแม่
ไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยคุณ นั่งก่อน น้าอุ่นเป็นยังไงบ้างลูก คุณอุ่นคุณเป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร
นี่ไอ้ผัวบ้าฉันบอกว่าแกไม่อยากเข้าไปแกนะลูกแกนะลูก
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
หยุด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 นี่อย่ามาทำลูกฉันนะ เฮ้ยแต่แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยลูก
ฉันไม่ได้อยากจะเก่งแต่อ้นมันเป็นพี่ชายของฉันยายเอื้อมก็โตมาด้วยกันเธอจะให้ฉันปล่อยให้พวกนี้ตายในกองไฟได้ยังไง
ไม่เป็นไร พ่อ แม่ กิ่ง
แก่ใจ ฉันเหลือเกิน